ເພາະວ່າປີນີ້ຫັ້ນກໍບໍ່ໄດ້ມີກ່ອງອີ່ຫຍັງໃຫ້ເທື່ອເນາະ ປີນີ້ซันนี่เฮ็ดเฮือนเนาะ ก็น่าจะเป็นปีต่อไปหรือว่าโอกาสต่อๆไปเนาะ แต่ละปีหั่นจะจัดวันเกิดก็คือวันเกิดต้อมกับวันเกิดแม่พร้อมกัน บางเทื่อก็จะจัดวันที่สิบเอ็ด บางเทื่อก็จัดวันที่สิบสินะ แม่เกิดวันที่สิบเดือนสิบ ต้อมเกิดวันที่ อ่า สิบสองเดือนสิบ แล้วก็จะมีผ้าเบี่ยงแบบนี้ คิดว่าแม่น่าจะมักอะนะ เวลาเข้าไปงานตอนสวยอหย่างใส่แบบนี้ก็น่าจะโอเค แบบนี้ นี่ทุกคนอาหารมื้อนี้ถือว่าเรียบร้อยแล้วเนาะ เฮ็ดแบบอาหารแลงไว้ท่า ถือว่าฉลองวันเกิดแม่ซะทุกคน Happy birthday to you.
Happy birthday เจ้า
อ่ะสบายดีทุกคน มาพบกับซันนี่ในช่องซันนี่ channel ซันนี่ไปกินข้าวอยู่เฮือนมาแล้วก็เกี่ยมสิแต่งกินพ่อให้แม่แล้วก็ให้ต้อมเนาะ เพิ่นมาน่าจะฮอดทางด่วนละบ่แน่ใจเนาะซันนี่หิวข้าวซันนี่ก็แวะกินข้าวก่อน อันมาแล้วก็มาอุ่นของกินให้สาเกกับซูชิเนาะ เมนูที่ซันนี่สิเฮ็ดถ้าพ่อแม่มื้อนี้ก็คือ จะเฮ็ดแนวง่ายๆเนาะสามชั้นคั่วพริกเกลือง่ายๆเลยแล้วก็หุงข้าวแล้วก็จะมีพื้นท้องแซลมอนหั่นซันนี่จะลวกลวกใส่ต้นหอมแล้วก็กินกับแจ่วส้มแจ่วซีฟู้ดหั่นเฮ็ดง่ายๆแบบนี้ ซึ่งว่ามื้อนี้เป็นมื้อวันที่เก้าทุกคน อ่านพ่อแม่มาแต่ไชยะ และมื้ออื่นวันที่สิบเดือนสิบเป็นวันเกิดแม่ แต่ว่าซันนี่ซื้อซิ่นมาให้แม่ ปีนี้ซื้อซิ่นราคาธรรมดาเนาะซื้อมาให้แม่เพื่อตัดไปใส่บาตรบ่ไปเพาะบุญไปงานบุญอีหยังต่างๆหั้นนะซันนี่ซื้อมาชุดหนึ่งเดี๋ยวซันนี่สิให้ทุกคนเบิ่งเนาะซันนี่สิให้มื้อนี้เพราะว่ามื้ออื่นซันนี่สิตื่นแต่เช้าก็ไปห้องการย่านแบบว่าบ่เจอเพิ่นย่านเพิ่นยังบ่ตื่นเทื่อตอนที่ซันนี่ไปหั้นนะหรือบ่บางเทื่อก็เพิ่นตื่นแต่เช้าแล้วเพิ่นมักไปออกกำลังกายย่านเพิ่นตื่นก่อนนะซันนี่เลยสิให้มื้อนี้เดี๋ยวซันนี่ไปเอามาให้ทุกคนเบิ่งนำกันเนาะว่าเป็นเป็นชุดแบบใด เพราะว่าปีนี้หันกับบ่ได้มีกล่องอีหยังให้เทื่อเนาะปีนี้ซันนี่เฮ็ดเฮือนเนาะก็น่าจะเป็นปีต่อไปหรือว่าโอกาสต่อๆไปเนาะแต่ละปีหั่นจะจัดวันเกิดก็คือวันเกิดต้อมกับวันเกิดแม่พร้อมกัน บางเทื่อก็จะจัดวันที่สิบเอ็ดบางเทื่อก็จัดวันที่สิบสินะแม่เกิดวันที่สิบเดือนสิบต้อมเกิดวันที่ อ่าสิบสองเดือนสิบเดี๋ยวซันนี่ออกไปเอาซิ่นเบอร์หนึ่งก็ได้ก็จะยังบ่มาเทื่อแล้วก็สิมาหุงข้าวพอดีมาแล้วก็กินข้าวร้อนๆแล้วก็กินอาหารที่ซันนี่แต่งเนาะเอามาแล้วทุกคนซันนี่สั่งละอันทางห้างเพิ่นว่าสิเอามาให้มื้ออื่นเนาะซันนี่ก็เลยว่าซันนี่บอกเพิ่นว่าโอ้ขอเป็นมื้อนี้ได้บ่ซันนี่สิไปวันเกิดเนาะถ้าบ่ว่าวันเกิดแล้วเพิ่นก็สิบ่มาส่งหั้นนะมันจะเป็นไหมแบบนี้ทุกคน แล้วก็จะมีผ้าเบียงแบบนี้ คิดว่าแม่น่าจะมักอะนะ เวลาเข้าไปงานตอนสวยอหย่างใส่แบบนี้กะ น่าจะโอเค เนี่ย แบบนี้ เดี๋ยวนี้อัน มันจะมีเป็นบางช่วงเลยทุกคน สมัยตะกี้คนลาวจะนุ่งสิ้นยาวแบบนี้ แต่ว่ามาช่วงหนึ่งจะนุ่งสิ้นเขิน เขินขึ้นแบบนี้ แต่ว่าเดี๋ยวนี้กลับมานุ่งยาวอีกละเด้ทุกคน นี่ให้ทุกคนเบิ่งเท่านี้เนาะ ตัวนี้ งามปะผ้าเบียงก็จะเป็นแบบนี้เนาะ มันจะเป็นเซตแบบนี้ทุกคน สีนี้เป็นสีที่แม่มัก ส่วนหลายแม่กับซันนี่น่าจะมักแบบสีคล้ายๆคือกัน เกิดก็เกิดวันเสาร์คือกัน นิสัยก็คล้ายกัน หน้าตาก็คล้ายกัน เอาพับไว้ก่อนทุกคน แม่มาจากสิให้ ปีนี้ก็เอาแต่สุดไปก่อนเนาะ ปีหน้า หรือว่าโอกาสหน้าเนาะ จะมีแนวมาเซอร์ไพรส์อีก งามได้นี่นะทุกคน สีนี่นะมันบ่เบื่อ นุ่งไปงานใดก็ได้ กลางเว็นก็ได้ กลางคืนก็ได้ ส่วนหลายซันนี่เลือกเครื่องเราจะเลือกเป็นสีแบบนี้แหละทุกคน สีที่แบบว่าโทนมันบ่แจ้งหลายบ่ฉูดฉาดหลาย นุ่งไปตอนใดก็ได้ นุ่งได้หลายเทื่อ นุ่งซ้ำได้หลายเทื่อเนาะ คือเทื่อนี้เรานุ่งสิ้นผืนอื่นก็ใส่กับผ้าเบียงตัวนี้ได้ ถ้าเอาสิ้นผืนนี้ก็ไปซอกผ้าเบียงอื่นมาใส่ได้นะ สีมันสามารถเข้าได้หลายชุด เดี๋ยวซันนี่มาหุงข้าวไว้ปื๊ดนึงกันทุกคน หมาก็หิวข้าวแล้วซันนี่มาค่ำโพด กินข้าวแล้วแล้วก็มา เดี๋ยวเอาไว้ให้แม่เบิ่งก่อน ซื้ออยู่ห้างช้อปปิ้งมอลล์ เดี๋ยวซันนี่ขอตัวหุงข้าวแป๊บนึงก็ได้ เรามาเบิ่งตอนที่ซันนี่แต่งกิน ทุกคนตัวนี้เป็นพื้นท้องแซลมอนเนาะซันนี่ซื้อน้ำหมู แบบก็เจ้าไปขายอยู่ห้องการหั้นนะเห็นเพิ่นเอาไปกินแล้วมันแซ่บเนาะ เฮือนเพิ่นครัวขายเองซันนี่ก็เลยว่าซื้อนำมันบ่เป็นแบบว่าตอนย่อยๆคือของกระเจ้าเด้ซันนี่สิลวกใส่กับต้นหอมเนาะ แล้วก็กินกับวาซาบิหรือว่ากินกับแจ่วก็ได้ ส่วนว่าตัวนี้ค่ะมันจะเป็นเครื่องตัวที่สามชั้นทอดพริกเกลือนะ นี่ เดี๋ยวซอยนี้แป๊บนึงก่อน เอาต้นหอมใส่ปะไว้ก่อน แล้วก็ลวกแล้วก็เอาขึ้นเลยเนี่ยมันจะเป็นยาวๆแบบนี้ จะบ่เห็นได้ทุกคน อยู่ไกล ซันนี่ก็ซอยตอนกลางๆเมื่อวานนี้ซันนี่ก็เฮ็ดกินแล้วแซ่บ ก็เลยว่าอยากให้แม่พอ ซีมนำกัน แบบที่ซันนี่เฮ็ดหั่นแหละแต่ว่าเมื่อวานนี้ซันนี่จะกินกับอัน แจ่วซีฟู้ดผสมกับแจ่วของอูนะ แจ่วอู่ล้องชานซันนี่จะกินผสมกันแซ่บแซ่บ มื้อนี้สิกิน กับแจ่วอันซีฟู้ด แม่อยากเอาผสมกับผสมสินะแต่งกินเนี่ยบ่ฮู้ว่าแม่สิกินบ่เพราะว่า แม่บ่กินข้าวแลงหั้นนะเป็นบางมื้อซื่อๆแต่ว่าบางเทื่อถูกใจเพิ่นเพิ่นก็สิกิน แต่ว่าตอนนั้นหันตอนมาแต่บ้าน บางเทื่อก็เจ้าก็ไปแวะกินเฝอกินข้าวเปียกมาแล้วสินะ มีแต่เฮาแต่งไว้เนาะถ้าบ่กินกะ ต้อมนี่กินแน่นอนนี่ เดี๋ยวซันนี่เอาลงจังซี่ล่ะ เดี๋ยวลวกหน่อยนึงก่อนเด้อได้ละได้เนี่ยเรียบร้อยแล้วเนี่ยสุกหลายก็บ่แซ่บมันสุกโพดละ ตัวน้ำซุปที่เหลือนี่ค่ะเอาไว้ให้อ่ะสาเกกับซูชิกิน จานใหญ่โพดสิได้เจเปลี่ยนจานอีกอะ เป็นการฉลองวันเกิดล่วงหน้าซะทุกคน อยู่นำกันบ่บ่ค่อยครบคนจักเทื่อถ้าต้อมมาโตยก็บ่อยู่สินะแต่ว่าที่อยู่อันประจำก็คือซันนี่กับซาตี อยู่นี่อยู่แล้ว เพราะว่าซันนี่กับซาตีเฮ็ดเวียกประจำน้องสองคนละแม่น โตยก็เฮ็ด YouTube เนาะต้อมก็เฮ็ดธุรกิจส่วนตัวสินะทุกคน หาเวลาเจอกันยากเดี๋ยวเปลี่ยนจานหน่อยนึงจ้ะตัวนี้ก็จะเป็นน้ำซุปของสาเก ซันนี่มากินอัน สามชั้นขั่วพริกเกลือคืออาหารเวียดอันอยู่หน้าห้องการซันนี่ก็เฮ็ดคล้ายๆคือสามชั้นขั่วพริกเกลือแต่ว่าเพิ่นบ่ใส่พริกนะทุกคน น่าจะใส่แต่น้ำปลากับอันนั้นเพิ่นซอยบางๆหั้นนะซันนี่ก็มักๆได้หั้นนะ ไปเทื่อใดต้องสั่งกิน เฮ็ดหน่อยเดียวจานเดียวก็พอ มื้อนี้ เข้าไป Facebook เห็นพอไปคอมเมนต์อัน ฮูปออโต้เพิ่นหลง เพิ่นหลงชื่อหลานทุกคนเพิ่นยังคิดว่าแม่นไอ้ตั้มอยู่หั่นนะโอ้ยไอ้ตั้มผมโปงแล้วผมทางหน้านี่หลายแล้วเพิ่นว่าที่จริงไอ้ตั้มบ่มีผม เพิ่นสิว่าออโต้เพราะว่า บ่บ่ค่อยลึงออโต้ปานใดตอนที่อันออโต้เกิดเนาะพอก็เห็นแต่มื้อเดียวสองมื้อแล้วก็ไปต่างแขวงน้ำต้อม ซันนี่จะใส่แบบนี้เด้อ สิใส่แต่เกลือแป้งนัวน้ำปลาหน่อยหนึ่ง แล้วก็ได้ละ แบบนี้ บ่ได้ใส่หยังเทื่อ จังหน่อยถ้าน้ำมันมันแบบว่าเริ่มออกก่อนแล้วซันนี่สิถ่ายให้เบิ่ง เริ่มออกมาแล้วซันนี่สิเอากระเทียมใส่แต่ว่ากระเทียมตัวนี้ซันนี่จะเอาเปลือกใส่น้ำเนาะเพราะว่ามันน้อยแล้วก็แกะยากเป็นกระเทียมมาแต่ใส่ยากแล้วก็เอาเกลือกับแป้งนัวใส่น้ำปลาใส่หน่อยนึงแปดโมงครึ่งแล้วยังบ่มาฮอดปานนี้ให้มันหอมๆหน่อยนึงเนาะหรือว่าใครสิเอาพริกไทยใส่ก็ได้แต่ว่าซันนี่ใส่แน่นอนเพราะว่ามักพริกไทยแป้งนัวหน่อยนึงจะรีดน้ำมันออกอีกหน่อยนึงซะแบบนี้มันจะเป็นแบบนี้บ่แม่นตอนแม่ไปบ้านเธอแล้วซันนี่ก็เฮ็ดสามชั้นคั่วพริกเกลือนี่บ่แล้วแม่แม่บ่กินเพราะว่ามันดึกแล้วหั้นนะแต่ว่าซันนี่เชื่อว่าถ้าบ่แวกินเฝอกินข้าวเปียกต้อมนี่มักสุดยอดแบบนี้พอละเรียบร้อยปิดไฟนี่ทุกคนลืมซีมเบิ่งเลยอย่ามั่นใจในฝีมือนี่ทุกคนอาหารมื้อนี้ถือว่าเรียบร้อยแล้วเนาะเฮ็ดแบบอาหารแลงไว้ท่าถือว่าฉลองวันเกิดแม่ซะทุกคนตัวพื้นท้องแซลมอนตัวนี้แซ่บอร่อยมากสามชั้นขัวพริกเกลือบ่ค่อยแห้มปานใดนี่นะแจ่วแจ่วส้มรอท่าแม่กับพ่อมาเดี๋ยวไปนั่งอยู่ในท่าก่อนฮ้อนมาฮอดแล้วทุกคนท่าแท้ท่าว่าคือว่าโดนแท้ปกติต้อมขับรถจะไวกว่านี้ไปสามพ่อลูกได้อีหยังมาเนาะคือว่าเต็มหลังรถซันนี่สั่งข้าวหลามบ่ฮู้ว่าสิได้บ่ป้าหัว <laughs>
บ่ได้หยัง
บ่ได้สั่งข้าวหลาม
บ่ได้หยังมาตอนนี้ สั่งข้าวหลาม
ป้าหัวยุงหัวหยอง
โอ้ยเรียกแต่เช้าแต่ต้อมแบบนี้เลย
ไว้นานฮอดก็เซ็นแม่
โอ้เฮ็ดเวียกอยู่
เฮ้ย
เมี่ยงแต่เช้า
โอ้ยคอยบุญแต่เช้าลืมเดินมานี่ไหม
ข้าวหลามหั่น
บ่บุญเวียกโอ้เวียกบุญงาน
บ่ลืมข้าวหลามเลยหั่น
มันลืมเลย
อีพ่อเด้
ลืม
กินข้าวละนี่ว่าแล้วแต่งกินเท่าใดบ่กินจักเทื่อแนวแซ่บได้แม่ลวกพืชทองปลาแซลมอนบ่ได้มีน้ำมัน
เนี่ยเพิ่งหาง
คือว่านานฮอดแท้คือว่าฮอดอันนั้นแต่ดน
กินจุ้ม
กินจุ่ม
จุ่มอยู่เวียกอยู่
เนว่าแล้วกินจุ่ม
ชั่วโมง อ่าคิดเนี่ยแต่เรื่องธรรมดาทำแมวไปเอาอีก
ไอพ่อลงเนี่ยไปคอมเมนต์ว่าอันเมียเกาะ ป้าอันไอ้ตั้ม ผมลายละผมทั้งนาโปงละที ที่จริงมันออโต้ หลงหลงหลาน
น่ะ เออ
<laughs> หลงซื้อหลาน
โอ้ยจะมาลุกแล้ว
แต่ก็คือกันได้หัน
เอ๊ะนี่
ไว้นอนเหรอเซน เอาอันนี้ก่อน ดูเปิดเปิดดู เออเพิ่นซีโซ
จักโลบ่ได้จักหลายมือ
เพิ่นซีโซรถ ฮิปโซแล้วแม่เอ้ยเอาอันนี้มาเฮ้ยแม่เนี่ย อืมได้ อืม
มาแม่
รถวัยรุ่น รถกวนเมืองตี้จังสิ
มาแม่
บ่ว่า ขี่ไปก็สิเปิดจังสิ
บ่
ถึกด่าถึก
บ่บ่เพิ่นโลลี่เลยเนาะพูดที่ป้าบ่เนาะ
เปิดอยู่ป่า ไว้เปิดอยู่ป่า
ป้า อันนั้น
เดี๋ยวนี้เพิ่นไปป่าตลอดเป็นคนป่าไปเวียกไปอหย่างอัน ต่างแขวงเด้ทุกคนมันต้องได้ใช้รถสูงแบบนี้เดี๋ยวสิเอาอันนั้นไปให้แม่ก่อน สิเอาอันนี้ไปให้แม่ก่อน นี่บ่มีไผกินข้าวซ้ำก็จะแวะกินอัน จุ่มอยู่อันอยู่วังเวียง
ล่ะ
ผู้เดียวหูตำ บ่มีไผกินซ้ำทุกคนก็ก็จะไปแวะกินเสฉวนอยู่วังเวียง
แซ่บหลาย
แซ่บหลาย
มาถึงเสฉวนเลย
อืม อันนี้บ่แซ่บ
นี่ก็แซ่บ
ถ่ายมัวๆจังซี่ย้อนว่าอันอันนี้มันแตกเด้อ ยังบ่ได้เปลี่ยน พื้นท้องมันอัน อันนี้มันสามชั้น
แต่ตอนนี้นี่
ปวดท้อง
ปวดท้องมากครับทุกคน ผมต้องไปทำธุระก่อนนะครับ
ครับ ของกินมื้อนี้ต้มซีมหน่อยนึงซันนี่ก็มากินหน่อยนึงเนี่ย เชื่อไว้กินมื้ออื่นเช้าแม่เพิ่นก็อยากนอนแล้วว่าซั่นไปอาบน้ำ จักหน่อยจึงสิเอาอันนั้นให้ ตื่นมาตอนเช้าพ่อก็ออกกำลังกายอยู่นอกค่ะ พ่อจะเป็นคนที่ ย่างออกกำลังกายทุกเช้าอยู่แล้วไปสวนเพิ่นก็ออกคือกันทุกคน ซันนี่ก็สิเกียมเครื่องไปห้องการละแต่ว่าอัน มีแต่สิอาบน้ำเกียมเครื่องไว้ก่อนแม่ยังบ่ตื่นเทื่อมื้อนี้เพิ่นเมื่อยแฮงบ่ได้ไปออกกำลังกายซ้ำพอดีซันนี่อาบน้ำแล้วนุ่งเครื่องเกียมไปการแล้วเพิ่นน่าจะตื่นสิเอาของขวัญให้เมื่อคืนนี้เพิ่นอยากนอนแฮง ตื่นมาแล้วทุกคน เดี๋ยวซันนี่อันสิเอาไปให้เนาะแม่ไปเข้าห้องน้ำติบ่ Happy birthday to you
Happy birthday เจ้าเสร็จแล้ว
อะ
นี่ยัง นี่ยังที่เซ็ตเบิ้ง ที่เนี่ย
สิ้น ลองลองอันนั้นเบิ่งดูลองแกะเบิ่งดู
เรียมมาเลยที่สุด
ป้าค่ะนุ่งแนวนี้เดี๋ยวนี้แม่
อืม
อืม
เออ
แบบ
เบียงพร้อม
แม่นเป็นไหมคำแป
โอ้ยโอ้ย อืม
เดี๋ยวนุ่งไปเสื้อบาตร
งามอยู่
มื้ออันออกพรรษานี่นะ เบิ่งดูมาพี่
คือเบิ่ง
อืม
เบิ่ง งามอยู่เหรอวะ
อืม นุ่งเสื้อสีไข่หรือว่าสีขาวใส่ก็ได้
อืม
อ่า
ยิ้มเหลี่ยมเหลี่ยมเนาะ
เขาเอาแบบไหมคำแปเอาเมียง
คือเฮ็ดมาเนาะจีนนี่
บ่บ่แม่นจีนใด
ที่ดูสิ
หลวงพระบาง
นี่นะ
อืม
เพิ่นเขาสร้างเฮ็ดมานี่นี่
มันมันจะเป็นไหมคำแป
เขาก็ตั้มเอาเหรอนี่
ตำเอา
นี่นะ
ตำเอาทุกผืน
นี่
อืม
ที่ใจแม่นอันเออนุ่งสักกะซักใดเนาะ
แม่นแต่ว่าตีนมันหันมันเป็นไหมอันนั้น เอาของขวัญให้แม่แล้วซันนี่ก็ออกไปเวียกเลย ทุกคนเห็นบอบอนซันนี่เว้าหั่นนะทางเส้นนี้นะมันอันตรายเนี่ย รถตกนี่อีกละ โคตรอันตรายเลยมันมืดแล้วก็ แบบอันคนก็ขี่ไวหั่นนะเบิ่งนี่ ซันนี่กำลังออกไปห้องการ มันเป็นแบบนี้เนาะมันอันตรายซันนี่จะระวังระวังเวลาขี่มานี่นะ มันเป็นทางที่รถบ่เที่ยว แล้วเวลาคนขี่แล้วขี่ไวหั่นนะ บัดเจอรถที่ออกมาจากทางน้อยแบบนี้แล้วมัน มันสวนกันแล้วมันบ่ทันหั่นนะทุกคน ทุกคนสำหรับคลิปนี้ซันนี่ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อใครที่มักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ได้เด้อบ๊ายบาย เจอกันใหม่ อี พี หน้าสบายดี